อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ 7.17 ค่ะ คณิตศาสตร์ป.4 เล่ม 2 บทที่ 7 ทศนิยม เป็นแบบฝึกหัดของสสวท.อยู่ในหน้าที่ 39 นะคะ หน้านี้ก็จะยังคงเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาทศนิยมอยู่ค่ะ มาดูกันในข้อที่ 1 ค่ะ แอนมีที่ดิน 37.5 ไร่ ต่อมารับมรดกอีก 18 ไร่ แอนปลูกยางพารา 10.75 ไร่ ที่ดินที่เหลือทั้งหมดปลูกปาล์มน้ำมัน แอนปลูกปาล์มน้ำมันกี่ไร่ ทีนี้เรามาดูในส่วนของแผนภาพก่อนนะคะ เราจะวาดแผนภาพในส่วนของที่ดินที่แอนมี แล้วก็ที่ดินที่รับมรดกมานะคะ ก็จะ 2 อันเนี้ยรวมกันจะเป็นที่ดินทั้งหมดนะคะ เราก็จะต้องมาหาที่ดินทั้งหมดก่อนค่ะ ก็เขียนเลยว่าแอน มี ที่ดินทั้งหมด ก็จะนำ 37.5 ไปบวกกับ 18 นะคะ เราก็ไปทำการบวกในกระดาษทดได้เลยนะคะ แล้วนำคำตอบมาใส่ค่ะ 37.5 บวกกับ 18 ก็จะได้ 55.5 ไร่ เป็นพื้นที่ทั้งหมดนะคะ ทีนี้ บอกมาอีกว่าปลูกยางพาราไป 10.75 ไร่ ที่เหลือปลูกปาล์มน้ำมัน อยากรู้ว่าปลูกปาล์มน้ำมันเท่าไหร่นะคะ เราก็จะนำที่ดินทั้งหมดมาลบออกด้วยพื้นที่ที่ปลูกยางพารานะคะ ก็เขียนเลยว่าดังนั้น แอนปลูก ปาล์มน้ำมัน นำ 55.5 ลบออกด้วยที่ปลูกยางพาราคือ 10.75 เราก็ไปทำการลบในกระดาษทดนะคะ พอลบออกมาแล้วก็จะได้คำตอบคือ 44.75 ไร่นะคะ อันนี้ข้อนี้วิธีการคิดนะคะ ก็คือต้องหาจำนวนที่ดินทั้งหมดก่อนนะคะ ว่าที่ดินทั้งหมดที่มีมีทั้งหมดกี่ไร่ จากนั้นถ้าอยากรู้ว่าปลูกปาล์มน้ำมันกี่ไร่ ก็เอาที่ดินทั้งหมดหักออกด้วย พื้นที่ที่ปลูกยางพารานะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่ใช้ปลูกปาล์มน้ำมันนั่นเองค่ะ ข้อนี้เราก็อย่าลืมตอบเลขไทยนะคะ 44.75 ไร่ ก็เสร็จแล้วในข้อที่ 1 ค่ะ ต่อไปมาดูกันในข้อที่ 2 ค่ะ แม่ค้าขายไก่ทอด มีน้ำมันสำหรับทอดไก่ 20 ลิตร วันแรกใช้ไป 5.5 ลิตร วันต่อมาใช้มากกว่าวันแรก 1.75 ลิตร 2 วันนี้แม่ค้าใช้น้ำมันไปกี่ลิตร และเหลือน้ำมันเท่าใด อันนี้ก็เป็นแผนภาพที่เขียนแสดงให้เห็นถึง จำนวนน้ำมันที่ใช้ในวันแรกก็คือ 5.5 ลิตรนะคะ ต่อมาวันที่2เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าใช้เท่าไหร่ บอกมาแค่ว่าใช้มากกว่าวันแรกอยู่ 1.75 ลิตร เราก็จะต้องมาหาน้ำมัน ของ วันที่2ก่อนนะคะ ก็เขียนเลยว่าวันที่2แม่ค้า ใช้ น้ำมัน ก็นำน้ำมันที่ใช้ในวันแรก บวกกับที่ใช้ในวันที่2ที่มากกว่าอยู่ 1.75 นำมาบวกกันนะคะ พอบวกกันก็จะได้ 7.25 ลิตร นั่นเอง อันนี้เราก็เอาไปบวกในกระดาษทด เราก็เอาคำตอบมาใส่นะคะ พอเรารู้แล้วว่าวันที่2นี้ใช้ไป 7.25 เราก็จะมาหาว่า น้ำมันที่เหลือเนี่ยเหลือเท่าไหร่ ก็ขั้นแรกก็ต้องหาก่อนว่ารวม2วันเนี่ยใช้น้ำมันไปเท่าไหร่นะคะ รวม2วัน ใช้น้ำมัน เอาจำนวนน้ำมันวันที่1คือ 5.5 บวกกับวันที่2คือ 7.25 ก็นำไปบวกกันในกระดาษทดก็จะได้คำตอบคือ 12.75 ลิตร อันนี้วันที่1วันที่2 อยากรู้ว่าเหลือเท่าไหร่ให้เราเอาน้ำมันทั้งหมดตั้งลบออกด้วย น้ำมันที่ใช้2วันรวมกันนะคะ เราก็เขียนเลยว่าเหลือน้ำมัน 20 ลบออกด้วย 12.75 เราก็ไปทำการตั้งลบ ในกระดาษทดนะคะ ก็จะเหลือน้ำมัน 7.25 ลิตร ก็สรุปดังนั้นเลยค่ะ ดังนั้น 2 วันนี้ แม่ค้า ใช้ น้ำมัน ไป 12.75 ลิตร และเหลือ น้ำมัน 7.25 ลิตร จากนั้นเราก็มาตอบเลขไทยด้วยนะคะ ก็เขียนเหมือนเดิมเหมือนดังนั้นเลยแต่เปลี่ยนเป็นเลขไทย 2 วันนี้แม่ค้าใช้ น้ำมันไป 12.75 ลิตร และเหลือ น้ำมัน 7.25 ลิตรนั่นเอง ก็เสร็จแล้วนะคะในแบบฝึกหัดที่ 7.17 เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในคลิปวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ